ตอนนี้วัคซีนโควิด สิบเก้า กลายเป็นสิ่งที่รัฐบาลทั่วโลกต้องการมากที่สุดในขณะนี้นะคะ แล้วก็กำลังนำไปสู่การแย่งชิงจากบริษัทผู้ผลิต แต่อินเดียที่เป็นประเทศผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของโลกแล้ว กลับใช้โอกาสนี้ค่ะเขาไปแจกวัคซีนให้กับมิตรประเทศนะคะ คุณสวรักษ์อะไรเป็นเหตุผลที่อินเดียทำในลักษณะนี้คะ
ค่ะนักวิเคราะห์มองว่าอินเดียต้องการที่จะขยายอิทธิพลในภูมิภาคเอเชีย จริงๆแล้วประเทศจีนก็ใช้กลยุทธ์แบบนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าวัคซีนของจีนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของความน่าเชื่อถือแล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพค่ะซึ่งอันนี้แตกต่างจากวัคซีนของอินเดียนะคะซึ่งเป็นวัคซีนที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติค่ะ วัคซีนของอินเดียผลิตภายใต้ชื่อโควิชิลด์ค่ะสถาบันซีรัมแห่งอินเดียเขาได้รับสิทธิ์การผลิตมาจากออกฟอร์ดแล้วก็แอสตราเซเนกาและวัคซีนตัวนี้ผ่านการรับรองจากหลายประเทศถ้าหากมองในแง่ของประสิทธิภาพแล้ววัคซีนตัวนี้ถือว่าไม่น้อยหน้าตัวอื่นเลยนะคะและก็ยังมีข้อได้เปรียบในเรื่องของราคาและก็การเก็บรักษาที่ทำได้ง่ายค่ะ ในแง่ของประสิทธิภาพค่ะโควิชิลด์นั้นอยู่ระหว่างร้อยละ หกสิบสองถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยตัวเลขอาจจะน้อยกว่าวัคซีนตัวอื่นนะคะที่มีประสิทธิภาพมากกว่าร้อยละเก้าสิบขึ้นไปแต่นี่ไม่ใช่ประเด็นใหญ่ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูนะคะเรามาเปรียบเทียบในแง่ของราคาและการเก็บรักษาโควิชิลด์ได้เปรียบมากกว่าค่ะเพราะว่าราคานะคะตกโดสละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นถูกกว่าวัคซีนของไฟเซอร์และโมเดอร์นาประมาณสี่เท่า ส่วนการเก็บรักษาค่ะใช้ตู้เย็นธรรมดาก็เพียงพอแล้วไม่เหมือนวัคซีนของไฟเซอร์และโมเดอร์นาที่จะต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิติดลบเจ็ดสิบหรือว่ายี่สิบองศาเซลเซียสซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะสำหรับประเทศยากจนดังนั้นหากว่ามองในแง่ของการเอาไปใช้งานจริงๆแล้วโควิชิลด์ถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากกว่าค่ะ อินเดียนั้นเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการผลิตวัคซีนสูงมากนะคะโดยผู้ถือว่าเป็นผู้ผลิตวัคซีนรายใหญ่ที่สุดของโลกในแต่ละปีค่ะผลิตได้มากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านโดสแล้วก็ส่งให้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกคิดเป็นร้อยละหกสิบของวัคซีนที่ใช้ทั่วโลกและที่สำคัญค่ะองค์การอนามัยโลกวัคซีนที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะร้อยละเจ็ดสิบก็ผลิตในอินเดียทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่รับประกันคุณภาพการผลิตของอินเดียได้เป็นอย่างดีค่ะ และแน่นอนนะคะว่าก่อนที่อินเดียจะไปแจกวัคซีนให้กับประเทศอื่นๆก็จะต้องฉีดให้กับประชาชนของตัวเองก่อนโดยอินเดียนั้นเริ่มไปแล้วค่ะตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมา รัฐบาลตั้งเป้าฉีดวัคซีนให้ประชาชนสามร้อยล้านคนหรือประมาณหนึ่งในสี่ของประชากรทั้งประเทศให้ได้ภายในแปดเดือนโดยคนกลุ่มแรกที่ได้รับวัคซีนก็คือบุคลากรทางการแพทย์นะคะแล้วก็ต่อด้วยเจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่แถวหน้าของการควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเช่นตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานด้านสาธารณสุขแล้วก็ตามมาด้วยผู้ที่มีอายุห้าสิบปีขึ้นไปค่ะรวมถึงผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเช่นเป็นโรคเบาหวานโรคหัวใจเป็นต้น และเมื่อคนในประเทศได้วัคซีนแล้วก็ถึงเวลาที่อินเดียจะต้องทำตามสัญญานะคะว่าจะช่วยเหลือมิตรประเทศให้เข้าถึงวัคซีนค่ะ วัคซีนที่อินเดียแจกให้กับประเทศอื่นๆนะคะ อินเดียเนี่ยบอกว่าเป็นวัคซีนที่แจกให้นี่เป็นของขวัญมอบให้กับมิตรประเทศ ก็จะเป็นไปตามนโยบายในโครงการ Neighborhood First ค่ะ ที่อินเดียจะให้ความสำคัญกับประเทศในเอเชียใต้เป็นหลักนะคะ อย่างภูฏาน เนปาล บังกลาเทศเนี่ยได้ไปแล้วนะคะ เราก็ยังมีมาลดีฟกับศรีลังกา ศรีลังกาเนี่ยห้าแสนโดส คาดว่าจะได้วันนี้นะคะ แต่สำหรับประเทศที่อยู่นอกเอเชียใต้ก็ได้รับวัคซีนเช่นกัน อย่างเมียนมาค่ะได้ไปแล้วหนึ่งล้านห้าแสนโดส เริ่มฉีดไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ที่หมู่เกาะเซเชลกับมอริเชียสที่อยู่ในมหาสมุทรอินเดียก็ได้รับวัคซีนจากอินเดียเช่นกัน ประเด็นนี้ค่ะ นักวิเคราะห์มองว่าการที่อินเดียเลือกแจกวัคซีนโควิชิลด์ให้ประเทศเหล่านี้ อาจกำลังสะท้อนให้เห็นว่าอินเดียต้องการแข่งขันกับจีน เพื่อสร้างอิทธิพลในภูมิภาคเอเชีย ในขณะที่หลายประเทศนะคะเลือกใช้อินเดียจากวัคซีนเพียงแห่งเดียว โดยไม่ใช้วัคซีนของจีนด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันไปค่ะ อย่างบังกลาเทศนะคะที่ตอนแรกตั้งใจว่าจะใช้วัคซีนของจีน แต่ว่ามาเปลี่ยนใจในภายหลังค่ะ เพราะว่าจีนขอให้บังกลาเทศช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายในการพัฒนาวัคซีน ทางบังกลาเทศก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อวัคซีนจากอินเดียไป ห้า ล้านโดส โดยอินเดียนั้นมอบให้ฟรีๆอีก สอง ล้านโดส ถือว่าซื้อใจบังกลาเทศได้สำเร็จ แต่ก็มีบางประเทศค่ะ ไม่เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ว่ายอมรับวัคซีนจากทั้งสองฝ่ายเลย อย่างเมียนมาค่ะ ได้วัคซีนฟรีๆจากอินเดียไปแล้วหนึ่งล้านห้าแสนโดส และจีนก็เตรียมมอบวัคซีนที่จีนพัฒนาขึ้นมาเองอีก สามแสนโดส และจีนก็ยังให้ความช่วยเหลือด้านการแพทย์อื่นๆแก่เมียนมาเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ การใช้วัคซีนเป็นเครื่องมือสร้างอิทธิพลและสร้างความสัมพันธ์ในภูมิภาคเอเชียของอินเดีย ถือว่าถูกที่ถูกเวลาค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ประเทศร่ำรวยต่างพากันแย่งซื้อวัคซีนทำให้ประเทศที่มีรายได้ปานกลาง และก็ยากจนเข้าไม่ถึงค่ะคุณ